ขนมหมี่กรอบนะครับอร่อยนะหวานมันนะครับ พลอยกำลังแพ็ค เกรดอย่างสวยงาม นะสั่งได้นะครับ แพ็คเท่าไหร่
35
35นะครับห่อใหญ่มากเลยนะครับ แพ็กเกจสั่งได้นะครับ pre-order ได้นะครับสั่งได้ อยู่ที่คลอง14นะครับกำลัง ทำกัน ร่วมมือร่วมใจมาเยี่ยมชมสถานที่ก็ได้นี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงหนูนะฮะมีบ่อเลี้ยงหนูด้วย นะครับ มี ต้นไม้เมื่อกี้กำลังลองเพาะชำหม่อนนะครับมีต้นมะพร้าวเตรียมที่จะปลูกมะพร้าวมะม่วง ครับ ว่านหางจระเข้นี่ก็กำลังจะ ปลูกนะ อันนี้ก็เป็นดอกอัญชัน มี สับปะรดนะ สับปะรดมีกระท้อน มีฝรั่งนะมีศาลาริมน้ำ นะครับ นอนพักผ่อนสบายใจมีมะกรูด ข้างหน้าก็กำลัง ลงกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบ กำลังงามเลย มะม่วงหิมพานต์ อันนี้ก็ทำเป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มมีตะไคร้มี ถั่วพู ตรงนี้ก็ฟักนะฮะกำลัง ขึ้นงามนะฮะ ข้างๆก็เป็นบ่อบัวโอ้โหมีนกไก่นากำลังวิ่งอยู่นะครับตรงนั้น อันนี้ว่านหางจระเข้กำลังงามจะขยายพันธุ์นะครับ มีคะน้า ผักก็ลองเพาะนะกำลังจะขยาย มีขนุนนะครับขนุนกำลังโตเลยตรงนี้ ปลูกผักผสมผสานมีถั่วฝักยาว ข้างบนก็เป็นเสาวรสนะเสาวรส ข้างๆบ่อบัวสวยงามมีพริกมี ต้นไม้หลายชนิดนะฮะ กำลังปลูกกำลังงอกงาม เดี๋ยวก็ อันนี้ก็ มะระขี้นกนะฮะมะระขี้นก กล้วยเพิ่งลงปลูกนะครับกล้วย น้ำว้า ก็มีมะเขือ ข้างๆมีมะเขือ มะม่วงหิมพานต์ก็สามารถเก็บกินยอดได้นะครับ ข้างๆก็เป็นบ่อ มีปลา มีนกไก่นากำลังวิ่งอยู่บินไปแล้วครับ มีบัว สีสวยนะครับสีเหลืองก็มี มีลูกยอนะครับลูกยอ โอ้โหสุกนะฮะ เก็บไปทำ ยาได้เลยนะครับลูกยอ ลูกดกนะ นี่ก็เป็นบ่อปลานะครับ ปลานิลนะ ก็ประมาณ2 ตัวโลนะตอนนี้ บัวนะสีเหลืองสวยงามเลยครับดอกบัว สวยงาม